เออพี่กะจะมาเชียร์นะซื้อเรามาแบนนะ
ห้ามบ่นดิไลฟ์สดอยู่นะ ห้ามบ่นนะ
แต่เข้ารอบได้
เฮ้ยสุดยอดเลยเนาะตวัดปลาอย่างเดียวเลย
กายเล่นผ้าอะไรอะผ้าแห้งผ้าเปียก ผ้าแห้งเอาผ้าป่ะ
เฮ้ย
ถอดเสื้อให้เลย
หวังดีออกหน้าออกตา
เออหลีกสิหลีกสิ
หมั่นไส้วะ
เอ๊ะครับ ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
สองผืนแล้ว
มันเปียกถ้าไปเปียกก็เล่นยากแล้ว นี่เลยเป็นคือเดือเป็นทรายเลยติด
ปุ้ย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 
มันไม่ได้นะล้มแก้วเนี้ย <laughs> อื้อเลย
ให้ยืมชิ้นนิดหน่อย
เอามัน
ชิ้นนิดนิด
หน้าไลฟ์เลยนะส่งอะ
ครับ
อ๋อ มีช่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝนหยุด หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ หยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว ไม่มีเลยไม่มีลงเม็ดด้วย โอ้โหลูกนี้ เพชรพิจิตร เข้ามาอีกหนึ่งใบ กี่แต้มมันเนี่ย 3ใช้ชื่อทีมอะไรเนี่ย ใช้ชื่อกำนันตัวอะไร
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเหรอโอ้โหใช้ชื่ออาถรรพ์ซะด้วย เอาบังอะ ตัวก็ใหญ่เอาบังอะเพชร
ของเรา1 2 3
พี่เอ็มไม่มา
ถ้าพี่ตกอะพี่ตกตรงแขนก็ได้ถ้าแขนขึ้นนะลูกบนลูก
เอ็มไม่มาครับเอ็มไม่มา ช่างเก่งยกลูกนี้เข้ามาโอ้โหเปลี่ยนซะด้วย4แต้มแล้วครับ เข้ามาอีกลูกนึงครับ น่าจะเลยเอ้าเคหัวลูกเองดีนะไม่เสีย
ได้อยู่ได้อยู่4 แต้ม 4แล้ว
วัด กำลังดูอยู่ครับ 4 แต้ม
สี่แต้มครับ
4 แต้มโอ้
เอ้าไอเราก็นึกว่าจะวัด
ช่างพงใช้ชื่อทีมอะไร
เฮียกบ
เฮียกบ ว้าวครับ
ทำไมมึงไม่ดรอปให้มัน
เอาวงไว้เอาวงมาด้วยอ่ะ โอ้โห
ตัดไปหนึ่งคะแนนตัดไปหนึ่งคะแนนเหลือ3นะ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห หลบด้วย หลบด้วย หลบด้วยหลบด้วย โอเคได้
อ้าว ไอ้มุก <laughs> แก
มาอีกแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว <laughs> ไปรวมด้วยแล้วโอ้เยอะเนาะที่เนี่ยเขาเลี้ยงเยอะ เอาแก่นไปหลบตรงนู้นน่ะโอ้โห อาจารย์ ต้องเบียดกับอาจารย์ละ
ครับ
โอ้โหไกลมาก แหม เพชรพิจิตรขึ้นลูกไปประมาณคืบนึง เฮียกบ กายเฮียกบ เข้า ออกไปหลุดตกน้ำไปฝนตกก็หลุดตกน้ำไปอีกเปียกไม่พอ ตกน้ำไปใบหนึ่งครับ เข้าใบที่สอง ยกเข้าไปครับ น่าจะยังไม่ถึงนะครับ เม็ดฟูเยอะครับ มองไม่เห็นนะเขาทำอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย รอบไหนแล้วรอบไหนแล้วเก่ง เก่ง รอบนี้รอบไหน รอบสอง รอบทีกี่ทีม
ไม่รู้พี่
อันเนี้ย
แต่เขาแปด
ตัดเข้า8นี้รอบ16ใช่ไหม
ครับเพิ่มทยายอยู่ผมมีตั้งแต่100 กว่าทีมตอนนี้เหลือ8 ทีมแล้ว
เหลือ8
ไม่ดูดีจะบอกรอบสองดิ
อ๋อ
เอาเคยยินไหมเนี่ย
ตัดเข้า8
ตัดไก่กัน
พูดเบาๆเขาได้ยิน <laughs> รอบ16ทีมครับ โอ้โห แหมช่างพง ห้ามปรับแต่งสนามนะ
ได้
อ๋อได้อ๋อโอเคโอเคไอ้หนูหลบ เออ โอ้โหตีติดซะด้วย ไงวะเนี่ย ลูกฟุกอะ
หลุดมือ
หลุดมือ
ใส่ลูกตรง
ลูกไปออกจากเส้นยังคาเส้นอยู่เลย โอ้โหช่างพงตีไม่โดนครับ รอบ16ตัดเข้า8ครับ รอบนี้ โอ้ งามแตะ ช่างพงเข้าลูกนี้ไป ฝากไว้กับ ลูกช่างเก่งเมื่อกี้ฮะ โอ้โหตัวเบลเริ่มเลย เขาเลี้ยงนะ ตัวเบลเริ่มเลย ระเบิดหรือเปล่าไม่ระเบิดนะฮะ ตีอีกหนึ่งใบครับ เอาตีติดด้วย
เขาอยู่เขาได้เอ็ก
ไอเขาได้เอ็ก บอกไปที่เราได้เอ็ก โอ้โห
ผมก็ไม่พูดอะไรมากไม่ได้ผมเพิ่งแพ้เข้ามา
เอ้ย เอาเอ้ยลูกนั้นมันออกไปแล้วอ๋อ เออใช้ลูกเปลืองเนาะ ใช้ลูกไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ เออ หมั่นไส้เผื่อติด เต็ม ได้กี่แต้ม เพชรกี่แต้ม ได้1แต้ม เป็น5ทีมกำนันตั้วได้5ครับ ทีมเฮียกบ0โอ้ย ฝากเคาะหน้าจอด้วยนะครับ เพชรพิจิตร เข้าลูกนี้มาคุมโซน สวยสวยๆครับ กายเฮียกบเข้ามายังไม่เปลี่ยนนะครับยังฮะ นะครับช่างพงเฮียกบต้องเข้าตีนะครับ เข้าวง โยกขึ้นมาร้อย เบี้ยวเลยครับ เดี๋ยวตีอีก1ใบครับ โอ้โห น้ำหนักเดิมที่เดิมเลย เบี้ยวไปฮะ ที่เดิมเลยน้ำหนักเท่าเดิม ตกที่เดิมเลย เหลี่ยมเดิมด้วย ครับ ให้ กายเข้ามา ไม่โดนอะไรเลยครับกระโดดข้ามแก่นมาเลยครับเกือบออก
ยายเข้ามาเอายาย
อีกหนึ่งใบครับ ลูกโอ้โหลูกนี้นี่ก็ยังหลุดนะครับ มองไม่เห็นนะ <laughs> มองไม่เห็นนะ ตะพง <laughs> ตะพง <laughs> ตอนวอร์มยังแม่นอยู่เลยฮะตะพง <laughs> โอ้โห เปลี่ยนเถอะมั้ง <laughs> ช่างเก่งยกมาแล้วครับเรียบร้อยติดไปแล้ว2 แต้ม
เดิน
<laughs> โอ้โหนี่แอ๊กแอ๊กแอ๊กนี่ เอาปลามากินไหมปลามาให้ดูอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราว่ามันจะดีดเป้ามันไม่ดีดมาเลย นิ่งกิ๊บเลย
<laughs>
อืม
โอ้โห
ไม่เป็นไร
สนามนี่เป็นสนาม ครัวทะเลแก้วนะครับพิษณุโลกนะ อือหือ โอ้โห เฮ้ย เอ้ย ลงคลิปไปแล้วอะคลิปนั้นอะ เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่4เลย บ้าอ้าว ตูดอะ อ้าวแต้มเนี่ยเป็น9-0เก่งเก่งเก่งหลีกหน่อยนะ มันมองไม่เห็นมันไลฟ์ไม่ได้ เออเดินผ่านหน้ากล้องได้ แจมเลย โอเค ไปดูเดี๋ยวไปดูคลิปใน TikTok เอานะ
ได้ครับ
กายไปดูคลิปใน TikTok กันนะลูกเข้าลูกวางลูกตีอะไรเนี่ย ใครวะ ใครวะสวัสดีครับลุงชาย สวัสดีครับลุงชายใครอะใครวะสวัสดีครับลุงชาย ทางเก่งปล่อยมือต่ำไปหน่อย ปล่อยตก ต่ำไปอีกหนึ่งไม้ครับตีแก่นกระโดด
ลื่นลื่นมันลื่น
มันลื่น โบทเอง อ๋อ ใส่แว่นแล้วเห็นแล้ว ฝากเคาะหน่อยนะโบ๊ทฝากเคาะจอหน่อย สนามสวน สนามครัวทะเลแก้วนะครับพิษณุโลกครับ ตอนที่เห็นนี้ก็เป็น ทีมเฮียกบ กับ กำนันตั้วนะครับ ทีมกำนันตั้วนำอยู่9-0นะครับ
หลุดปะวะหลุดวะ
มีโอกาสเกมสูงครับหัวนี้นะครับ วันที่ คงไม่ได้ไปนะครับวันที่20เพราะว่าพิษณุโลกมีแข่ง21 22นะครับ ย้ายจากสนามมหาลัยนเรศวรมาเป็นสนาม วัดอะไรวะ เฮ้ยไอ้มุกเขาย้ายจากมน.ไปแข่งที่ไหนวะ วัดสกัดน้ำมันครับ ย้ายไปแข่งที่วัดสกัดน้ำมันครับ21 22ครับสนามหญ้า โตะชนกันหลายสนามครับวันนั้นฮะ อ๋อ เอาใครอะ เอาขอดูคู่มันหน่อยครับพี่ชายใครอะเบื่อเนี่ยใคร เบื่อโอ้ย โอ้ใคร ใจเย็นครับดูคู่นี้ไปก่อนครับเดี๋ยวมีคู่ตึงๆให้ดูครับ ได้ดูคู่ซุปตาครับ ซุปตาไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวคู่ดูคู่เดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวไลฟ์สดต่อนะครับคู่ซุปตาครับ ซุปตาเจมส์กับ จ่าทอมครับ คู่นี้เป็น D2 นะครับไม่ใช่ D1 เดี๋ยวไปถ่ายคู่ D1 ต่อจาก คู่นี้เลยครับ รอคู่นี้จบก่อนตอนนี้เฮีย ทีมเฮียกบ0นะครับกำนันตัว9นะ หมดมือยังเก่ง หมดแล้วเหรอ โอ้ย เบี้ยวไปหน่อยนึงครับช่างพง โอ้โหโดนเต็มเต็มกี่แต้ม2แต้ม เอ็มไม่มา เอ็มไม่มาเอ็มไม่มา โอ้ ย้ายเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม อ๋อคัดภาค ก็อันนี้คัดภาคเหนือครับโซนภาคเหนือ เป็นโซนภาคเหนือนะ
ไปเลยไปเลย
ของพิษณุโลกเป็น21 22ครับ อาจจะได้ไปนั่งไลฟ์ <chuckles> 21 22น่าจะไม่ติดอะไรครับ21 22ได้น่าจะไปนั่งไลฟ์สด
เข้ามาก่อน โอเค
หลวงลีกายเข้ามาเปลี่ยนนะครับ ต้องเก่งเข้าวงแล้ว เล็งอย่างเดียวครับ แตกนะโอ้โห ตีขาเลยครับมีอยู่2แต้มในสนามนะครับ โอ้โหปิด ครับสิงห์บุรีโอ้โหสิงห์บุรีมีกันเด็ดๆอย่างนั้นแหละครับ <chuckles> ทางนิรันดร์ โอ้โหนี่ช่างพงยังเข้าไม่เปลี่ยนนะ ได้แค่ตัดอย่างเดียวครับ เหลือ1แต้มนะครับ ในสนามเฮียกบ อาจารย์บิวก็มาใช่ไหมเนี่ยกำแพงเพชรอะอาจารย์บิวอะ ฮะ เหรอ โอ้โห <chuckles> ถอยหลังเลี้ยวออกขวาเฉยเลยฮะ
แทนที่มันจะเดินเข้ามานะไม่เดินแม่งเลี้ยวออก
<laughs> มันแล้วมันกระโดดขึ้นมาด้วยนะ ตกบีตกกันออกแวขวาเฉยเลย น่ะ
ปิ้นออกไปอีก
ทิ้งไอ้ปิ้นอีก เอาลูกเดียวเกม
สองจิตสองใจจะตีดีหรือเปล่าวะเขาเหลือเยอะเกิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอนรก
5 6 7 8
เป็นไรละ
โอ้
มันเหลืออีกรอบ
ครับผมวันนั้นออก เรียบร้อย
ครับ
จบเกมครับ ทีมกำนันตัว 11เฮียกบ2ฮะ รอตัดสายนี้ปะ
สายนี้สายเดียวนี่เนี่ย มีเอ็ก
มีเอ็กอ๋อตัดบน
สายนี้เลย
อ๋อตัดก่อน อันนู้นเขาเล่นแล้วก็ ย้ายสนามก่อนไหมไม่เอาดูคู่นี้อย่างเดียวก่อน
สนามเดียวนี่
<laughs> ไม่มี
ไม่มีสนามเล่นแล้ว
ไม่คู่นู้นไง คู่จ่าทอมมันจะนี่แหละ เดี๋ยวไปดูคลิปใน TikTok เอานะ